เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ MementoMori กันนะครับผมก็ห่างหายไปถือว่านานมากๆนะครับผมก็น่าจะกลับมาคิดถึงด้วยแหละประเด็นก็ที่จริงมันมีตัวละครตัวใหม่มันมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับผมแต่ว่าผมก็น่าจะรีวิว แค่แบบคลิปละตัวเท่านั้นอะเพราะว่า ช่วงเนี้ยคือผมจะลงเกมอื่น คือผมจะเคลียร์โปรเจกต์ให้หมดก่อน โดยเฉพาะ Red Alert ซึ่ง Red Alert อะมันใกล้จะจบโปรเจกต์แล้ว มันยังเหลืออีก 2 ภารกิจกับ มันจะมีภารกิจพิเศษ ซึ่งผมอะน่าจะโหลดมาแล้ว เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม แล้วก็ ลองเล่นแล้ว มันเล่นยากมากนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากดูก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม โอเค ก็วันนี้มีตัวละครที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะครับผม ซึ่งจะเป็นตัวละครธาตุลืมแล้ว <laughs> เริ่มแรกนะผมจะเป็นตัวละครอี ไม่ใช่แอมเลตเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ เอ้ย มันไม่มีจริงดิ เดี๋ยวมันไม่มีจริงดิ จำได้อยู่ว่ามีอยู่นะ เดี๋ยว มันเป็นตัวละครตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็นตัวเนี้ย เนี่ย Nina Summer เนี่ยตัวนะตัวเนี้ยแหละ ช่างแม่งกดไอ้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> จะได้ง่ายๆสักที โอเค ก็เป็นตัวละครนะผม เป็นนีน่านะผม เป็น Little Black Avenger นะผม พลังอยู่ที่6.9 ล้านนะผม โดยความสามารถพิเศษเป็นสาย carry โดยเฉพาะนะครับผม ก็ โดยถือว่าเราได้เห็นแบบว่าการพัฒนาตัวละครตัวใหม่นะผม ซึ่งปกตินีน่ามันจะอยู่ในธาตุไม้เนี่ย น้องจะอยู่ธาตุไม้ แล้วถามว่าแรงไหม คืออย่างว่ามันโกงนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่โกง มันถือว่าโกงนะผม เดี๋ยวเรามาดูกับสายนี้ครับผมนีน่าสายไม้ว่านางจะโกงหรือไม่ อ๋อ นางอยู่นี่เอง อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ แต่ก็ไม่เป็นไรด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปอ่านที่อีตรง Index ละกัน มาดูความสามารถพิเศษกันนะผม ความสามารถพิเศษก็คือจะสร้าง damage กายภาพ 280 นะผม สุ่มศัตรู 5 ตัว ถ้าเกิดแบบว่าหลังจากนั้นนะครับผมจะเพิ่ม skill ของเราครับผมจะเพิ่มเกราะให้กับพันธมิตร 10%เป็นเวลา 2 turn level 2เปลี่ยนจาก 280 เป็น 380 เลเวล 3 แล้วครับผมถ้าเกิดนะครับผม target ของเราครับผมมีการเพิ่มเกราะ 5%จะเพิ่มสูงสุดคิดจะเพิ่มอัตราการติด critical มาเพิ่มด้วยนะผมสูงสุด 35%ก็คือ 7 ฮิตอารมณ์เหมือนแบบเป็น 7 ฮิตก็ 5 ฮิตก็ตกอยู่ประมาณแค่แบบถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะอยู่ ก็คือจะแบบเพิ่มแบบถ้าเกิดเรามีเกราะนะผมจะเพิ่มอัตรา 5%ก็คือเพิ่มอัตราการเพิ่มติด critical ถือว่าดีนะ ส่วนตัวผมถือว่าดีมากนะผม ส่วน skill ที่2นะผม ล้าง1 debuff ให้กับล้าง1 debuff ให้กับฝ่ายเรา 1 ตัว และสร้าง damage กายภาพ 320 ต่อศัตรูแบบสุ่ม 5 ตัวเลเวล2นะผม 70% นะผมถ้าเกิดศัตรูโดนถูกโจมตีด้วยกายภาพนะผมจะสร้างอีก 10% เป็นเวลา3 turn ก็คือเพิ่มความเสียหายอีก 10% เลเวล3ผมเปลี่ยนจาก1คนนะผมที่ล้าง debuff ได้ล้างสูงสุดได้3คนเลเวล4ก็เพิ่ม damage จาก320 เป็น420คือ skill มันอ่านง่ายและมันเข้าใจด้วยนะผมคือนางอ่ะแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า ถ้าเกิดไอตัวนางของไอธาตุไม้จะขโมย debuff แต่มาท่านี้ มาเป็นสายเขาเรียกว่าสายแบบสายล้าง debuff เอ้ยถือว่าแจ๋ว เฮ้ยถือว่าแจ๋วนะผมชอบนะไม่ใช่ผมไม่ชอบนะครับผมโอเคนะผมถ้าเกิดนางนะผมติดเรื่องของการซ่อน debuff นะผม skill นี้จะทำงานซึ่ง skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ให้กับพลังโจมตีให้กับพันธมิตรสูงสุด 10% เป็นเวลา2 turn ด้วยกันหลังจากนั้นจะล้าง2 debuff นั้นหายไปนะผมก็คือมีเวลา2 turn เริ่มแรกเราจะมี debuff เราจะมี buff ของ เพิ่มพลังโจมตีกับการแบบว่าไม่ถูกตกเป็นเป้าประมาณนี้แหละ ผมถ้าผมเข้าใจถูกนะโอเคนะครับผมก็พอ2 turn ก็คือหายไป ส่วนเลเวล2นะผมจะเพิ่มพลังก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะผมเป็น 10% สูงสุด 40% เลเวล3ผมเปลี่ยนจาก1คนเป็น2คน ก็ถือว่าดีส่วนตัวถือว่าดีนะผมส่วนอันนี้ผมโอ้ skill นี้อ่านยากเหมือนกันเนี่ย Sign of the Good Kid นะครับผมก็เกิดนีนะนะครับผมล้มนะครับผมก็คือพ่ายแพ้นะครับผมแล้วก็ skill นี้จะทำงานเมื่อนีนะและพันธมิตรนะผมจะเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดจะสร้างโล่ 100% ต่อค่าพลังโจมตีของนีนะ3 turn ไม่สามารถล้างออกได้นะผม อ๋อต้องนี้ก่อนเริ่มต้น turn โอเคผมขออนุญาตนะผม ขออภัยด้วยนะครับผมเริ่มต้น turn ที่1นะครับผมหรือพันธมิตรที่มากกว่านีนะนะครับผมพันธมิตรที่ไม่ใช่นีนะล้มจะสร้างเกราะให้ 100% เป็นเวลา3 turn ด้วยกันนะครับผม skill นี้ไม่มีวันหายส่วนถ้าเกิด target นี้โดนเพราะโล่นะผมก็จะดูดก็คือจะแบบดูดซับโล่ตีแล้วดูดซับโล่ประมาณนี้นะผมก็เพิ่มอีก 100% เลเวล2นะผมเริ่ม turn ที่1นะครับผมก็จะเพิ่มพลังโจมตี 5% เป็นเวลา3 turn คือยังจะเพิ่มอีก มีโล่ไม่พอมีพลังโจมตีเพิ่มอีกสูงสุด 25% อุ้ยก็ถือว่าเยอะนะผมเลเวล3สร้างโล่จาก100เป็น200ป้า ก็คือนางเป็นสายแบบสาย support แต่เป็น carry ผสม support มากกว่าจากที่ผมสังเกตอะเพราะว่า1นะครับผมมี skill เรื่องของการเพิ่มโล่ มี skill เรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีมี skill เรื่องของการล้าง debuff มี skill เรื่องของการสร้างโล่คือถือว่าสุดยอดนะส่วนตัวนี้ถือว่าสุดยอดนะผมเดี๋ยวเรามาดูอาวุธประจำตัวนะผมว่าอาวุธประจำตัว พิเศษแน่เพราะว่ามันมาขนาดนี้แล้ว skill มันน่าสนใจมากเกือบทุก skill เลยว่าหนูนี่ผม skill ที่1นะครับผมอ๋อสร้างโล่ 10% เพิ่มอัตรา crit สูงสุดโอ้ ถ้าเรามีโล่ จะเพิ่มอัตรา crit 10สูงสุด60เฮ้ย อันนี้ดีอยู่นะเลเวล2นะผมสร้างโล่นะครับผมถ้าเกิดเรามีโล่นะผม skill นี้จะลดความเสียหาย 40% เลเวล3นะผมก็จะสร้าง damage 420เชี่ย เปิดมาคือมันโหดเว้ยเปิดมาก็ถือว่าโหดอยู่นะไม่ใช่ไม่โหดใช้ได้ โอ้ยถือว่าโกงนะเอ้ยเดี๋ยวลองเล่นดิคือแน่นอนอ่ะผมได้มาแล้วแต่ผมยังไม่มีอาวุธด้วยไงและอาวุธผมยังไม่ได้ทำอีกอย่างคือตัวละครผมยังไม่ได้ปั้นช่วงนี้คือแบบแทบจะแบบไม่มีเวลาปั้นเลย เกมอื่นเยอะและช่วงนี้คือผมก็แบบเขาเรียกว่าร่างกายผมก็เริ่มแบบอ่อนเพลียเรื่อยๆน่าจะเป็นผลกระทบแบบงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็แน่นอนว่าผมก็ต้องแบบว่าทำบ่อยๆด้วยเช่นกันนะครับผม ก็ช่วงนี้เดี๋ยว จะอันนี้กันเดี๋ยวลองเล่นสักเกม2เกมดูเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่า ไอตัวเนี้ยมันผมว่ามันโหด โหดแบบตรงที่ว่าแบบ ที่มันแบบสุดๆอ่ะอ้าวเดี๋ยวชิบหายละ ช่างแม่งเดี๋ยวรอแป๊บนึงถ้าเกิดผมได้มาเดี๋ยวผมเอามาให้แล้วกัน โอเคผมขอเปลี่ยนแผนนิดนึงคือผมว่าเดี๋ยวผมจะใส่กับตัวละครแล้วกันคือผมขี้เกียจรอละผมขี้เกียจรอจริงๆนะครับผมเอานี่ครับผมนี่นะนี่เจอละมาเราจะไม่ใส่อาวุธอะไรเลย อ่ะก่อนอื่นนะผมเราจะไม่ใส่อาวุธอะไรเลยซึ่งแน่นอนตัวเปล่า <laughs> ตัวเปล่านี่แม่งโคตรตายสูงมากเลยนะตาตายถือว่าสูงมาก ก็เราจะพาน้องมาเล่นด่านนี้แล้วกันเอาด่านง่ายๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยแบบมันนี่ด้วยไงเขาเรียกว่า น้องเขาจะได้รับมือด้วยถูกด้วยเช่นกันนะผมแน่นอนว่าเป็นนีน่านะครับผมแล้วก็มี skill เรื่องของเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันเนาะ ซึ่งผมจะให้เป็น เอ้ยผมให้เป็น นี่ครับผมเป็น โซติน่าเอ้ยโซติน่าแม่งก็แรงเกินโซติน่าถือว่าแรงนะของผมอะนะตอนนี้คือแรงจัดเลย เฟนนี่ เฟนนี่นะผมมาเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเคก็เปิดมา เดี๋ยวเรารอดูก่อนนี่น่าอ๋อมีโล่แล้วเปิดมานางก็ถือว่ามีโล่แล้วเดี๋ยวขอดูขอเช็คก่อนนะโล่ขอเปิดมาโล่ ก็คือเริ่มต้น turn เราก็สร้างโล่ได้เลย เฮ้ยก็ถือว่าโกงอยู่นะ เปิดมาสร้างโล่เลยอะ <laughs> แบบเหมือนแบบเอ้ยใครจะตีฉันนะไม่ให้ตีอะไรประมาณเนี้ยแหละเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันเปิดมาเรามีโล่เรามาดูครับผมเปิดมาเรามีโล่ก็โอ้โห เปิดมาก็เป็น skill ที่ถือว่าเพิ่มพลังโจมตี 5% สูงสุด 25% ก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าน่าจะเป็นทั้งแถวอะอารมณ์เหมือนเฟสทั้งแถว โอเค โล่เราหายแล้วครับผม ก็ส่วน skill นี้นะ เราก็ยังไม่เห็น เดี๋ยวผมขอดูก่อน skill นี้นะนี่จะมาในรูปแบบไหน อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆ โอเค นางน่าจะตายแล้ว skill ที่2เราก็ไม่มีทางได้เห็นเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเพิ่มอะไรที่ถือว่าแปลกใหม่แล้วผม เป็นโอลิเวีย แล้วก็ผมจะให้เป็นนี่นะครับผม ผมขอเพิ่มนิดนึง อย่างน้อยแบบ เขาจะได้แบบมีอะไรป้องกันบ้าง ปาไพ่ มิสแล้วผม โอลิเวียเราก็ buff ซึ่ง ผมดูแค่ไอ้น้องนีน่าตัวเดียวพอ เพราะว่าไอ้ตัวที่เหลือคือถามว่าตัวที่เหลือใส่กรอบไหม ไม่ใส่ยกเว้นโอลิเวีย โอลิเวียอันนั้นนะผมใส่แน่ ก็ถือว่า มันต้องเล่นแบบตัวพวก buff อะเยอะๆอะมันถึงจะโกง มาผม Lost Child Thunder ก็นี่ผมมี skill เพิ่มนะผมก็คือนีน่า Special High Five จะเพิ่มพลังตีสูงสุด 10% ก็ เริ่มต้นอ่ะเหมือนนางต้อง buff เยอะๆถ้านาง buff เยอะนางก็จะโกง ถ้าเกิดนาง buff ไม่เยอะก็ถือว่าไม่ค่อยโกงอะไรมากด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ก็สังเกตที่เรียบร้อย ต้นเกมอ่ะต้องเปิดให้ได้ ถ้าเปิดไม่ได้ late game เจ๊ง <laughs> บอกเลย late game มีเจ๊งแน่นอนนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็ดูรวมๆแล้วตัวนี้ก็ถือว่าโหดนะ ต้นเกมอ่ะเล่นได้ แต่ late game น่าจะถือว่ายากมากๆนะครับผม เพราะว่ามันต้องแบบว่ามันเปิดมามันของ action ต้น turn หมดเลย มันไม่มีของ late turn เลย late ไปไม่รอดด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย